พี่งัดตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยครับ กล่องตัวสายนะครับที่ออกจากสวิตช์ตัวนี้นะพี่ มันจะมาที่รีเลย์นะครับเนี่ยดำๆเนี่ยตัวนี้คือรีเลย์ไฟตัดหมอกพี่ และพี่จะเห็นสายอีกสายหนึ่งก็คือเป็นสายฟิวส์ตัวนี้ครับพี่เนี่ยดำๆอย่างเงี้ย ให้พี่แกะดูครับมันเป็นรีเลย์ฟิวส์ของไฟตัดหมอกพี่ พี่ก็เช็คดูขั้วตรงนี้นะครับว่ามันเชื่อมหากันอย่างนี้ไหม ถ้ามันเชื่อมหากันอย่างนี้ก็แสดงว่าฟิวส์ไม่ขาดครับ แต่ถ้ามันมีรอยขาดหรือรอยไหม้ก็แสดงว่าฟิวส์พี่ขาดพี่ก็ลองถอดตัวนี้ออกมาดูเลยนะครับ เนี่ยพี่